สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูผักหวานป่า ปลูกไว้ ที่หลังสวน สวนหลังบ้านนะครับ ปักได้หมดนะครับ อันนี้ใต้ต้นโกโก้นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นต้นไม้หรือต้นตะขบอะไรนะครับ มันก็ยังขึ้นเลยนะครับ หวานป่า ตรงนี้ปักไว้3เมล็ดขึ้นหมดเลย3สวยงาม นะครับ เราครอบไว้ป้องกันสัตว์แมลง ต้นนี้ปักไว้2เมล็ดก็ขึ้น นี่เลย กำลังสวย นี่ใต้ต้นโกโก้ ปักไว้หลายต้นกัน ต้นนี้ก็โกโก้เหมือนกัน มันติดลูกแล้วเนี่ย นี่ขึ้นแล้ว2ต้น นี่ยัง นี่กำลังแตกแบบ เป็นยอดเล็กๆอยู่เลยนะเนี่ย เมล็ดมัน ต้นนี้ก็แตกแล้ว3เม็ด ขึ้นหมดเลย อันนี้ต้น เขาเรียกต้นอะไร ดอกสีม่วงๆ ก็ขึ้นอยู่ ต้นอินทนิลตรงนี้ ปลูก ไว้ข้างๆ ก็ขึ้นอยู่นะ แต่ว่ายังไม่แตกใบ ใบโดนหอยกินหมดแล้วมั้ง นี่นะครับ อันนี้ก็ขึ้นนะครับ ขึ้นแต่ว่าใบโดน แมลงกิน มีอะไรครอบ ขึ้นอยู่ต้นนึงนี่ นี่ก็ต้นโกโก้ ก็ติดลูก นี่ก็ขึ้นอยู่ต้น กำลังเล็กๆ ปลูกไว้รอบๆต้นโกโก้นะครับ ก็โอเค นี่ก็ขึ้นสวย แล้วก็ต้นอันนี้เป็น ต้นซากุระนะครับ คล้ายๆพญาเสือโคร่ง ก็ขึ้นนะครับ นี่กำลังงอกอันนี้เป็นต้นแล้ว นี่ก็เป็นต้น สวยงาม นี้ใต้ต้นโกโก้ ขึ้นเหมือนกัน กำลังขึ้น นี่ต้นนี้ติดลูกเยอะ โกโก้สายพันธุ์ IM1 นะครับ ลูกเต็มเลยเนี่ย ปลูกผักหวานไว้ใต้ต้นโกโก้นะครับ ได้ผลนะครับ อันนี้ก็ขึ้น2ต้น นี่ครับ2ต้น ก็มีต้นนี้ เป็นพญาเสือโคร่ง หรือว่าซากุระ มันก็ขึ้นนะ แต่ว่าไม่แตกยอด มีต้นนี้ที่แตกยอดนี่ ต้นนี้สวย ใต้ต้นพญาเสือโคร่งนะครับ ซากุระ ส่วนอันนี้เป็นต้น น้อยหน่านะครับ มักเฉียบ มีลูกแล้ว ลูกโตใช้ได้กำลังจะเหลืองเลย เดี๋ยวไปบ่มดีกว่า ใหญ่นะ นี่ก็มี ต้นผักหวานนะครับ ก็ขึ้นอยู่นะครับ น้อยหน่าก็ปลูกได้ผักหวานป่า นี่นะ ขึ้นอยู่นี่2ต้น ปลูกไว้รอบๆนะครับ นี่ก็ขึ้น นี่เป็นโกโก้ ออกดอกออกผล ดอกเต็มเลย มีผักหวานป่าไว้ โดยรอบ นี่ก็ขึ้นนะ สองต้น แมงกิน นี่ก็สองต้น ขึ้นหมด นะครับ มาดู โก้ต้นนี้นะครับ ติดลูกแล้ว ติดน้อยต้นนี้ติดน้อย แต่ผักหวานก็ขึ้น นี่นะครับ ขึ้น อันนี้ก็ขึ้น เดี๋ยวอนาคตเก็บผักหวานขาย ตรงนี้ไม่ขึ้น นี่เป็นโกโก้นะ ต้นนี้ปลูกก่อนนะ โตแล้ว สวยงามเลย เดี๋ยว ปีนี้ก็จะได้เก็บกินแล้วเนี่ยต้นนี้ <laughs> โกโก้นะครับ ต้นนี้ ปลูกไว้แล้วไม่ขึ้น แล้วก็มาต้นแคนะครับ ต้นดอกแค นี้ต้นแค เราก็ปลูกผักหวานป่าไว้ ก็ขึ้นนะ ต้นผลไม้อะไรก็ได้ขึ้นหมด ผักก็ขึ้น พืชผัก ที่เป็นต้น ดอกแคอะไรเงี้ย เราก็ปักผักหวานรอบๆ ก็ขึ้นนะครับ ขึ้นมาสองต้น อันนี้ นี่ต้นผักหวานนะฮะ นี่ต้นผักหวานนะ ก็นี่ รอบต้นแค ครับผม โอเคครับ นำเสนอแค่นี้ สำหรับผักหวานป่าครับ ใครสนใจจะปลูกก็ เลือกปลูก ต้นไม้ ที่เรามีอยู่ในสวนก็ได้ครับ